อ่ะเดี๋ยวเอาเครื่องไม้เครื่องมือออก นะเตรียมยิงไม้ฝาเชื้อรา อันนี้ไป โอเคเอาไปสมันก่อน อ่ะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้รอ นะทุกท่าน อ่าเครื่องไม้เครื่องมือยิงไม้ฝาเราพร้อม น็อตเดิมทีเรามีอยู่หนึ่งสอง น่าจะสามถุงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงโน้นอีก หนึ่งสองสามรวมเป็นหกถุงน่าจะยิงมดมือมื่อนี่ เออมดแล้วค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยหาเงินไปซื้อน็อตใหม่ เออตอนนี้เงินอยู่ไม่ถึงร้อยกว่าบาท เป็นบ้านหลังแรกที่เราก่อสร้าง แล้วเงินเหลือน้อยมากนะทุกท่าน เออ เงินที่จะสร้างบ้านหลังนี้ต่อเหลืออยู่ประมาณ บ่ฮอดร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเบิดแล้ว เฮ้ยบัดนี้สิได้อยู่บ่นอระบบไฟบัดนี้ แอมฟ้ากันให้มันแล้วซะก่อนเนาะ เออระบบไฟนี่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะท่าน เพราะว่าตอนนี้งบประมาณเบิดแล้ว เอาไปซื้อไฟฟ้าเบิดแล้ว เบิดคักเบิดแน่สิซื้อน็อตอีกถุงหนึงก็บ่ได้บัดนี้ เออเอาโอเค นะภาวนาขอให้มี ผู้ใหญ่ใจบุญนะมาร่วมสมทบสร้างบ้านหลังนี้ให้มันแล้วเสร็จก่อน เนาะพี่น้องเอ้ย ให้มันแล้วเสร็จตามกำหนด เหมือนบ้านอื่นๆเป็นบ้านหลังแรกที่งบประมาณเราเหลือ เหลือน้อย หล่นน้อยมากนะท่าน บ้านหลังอื่นนี่เขาเฮ็ดเฮือนแล้วแล้วยังแบบมีงบเหลืออยู่หลายพันอยู่ เออมาบ้านหลังนี้เนี่ยบ่ท่านได้เฮ็ดแล้วเบิดแล้วงบ เออเงินบ่เหลือแล้ว เอาอันนี้เอาสเปรย์มาด้วยลูก
แล้วมันสเปรย์ซีแม่วัน
เอา เอาสเปรย์มาพ่นตรงนี้นี่เห็นว่านี่ นี่ อืม
โอ้ยเมื่อวานไม่ได้พ่นเด้
พ่นตรงนี้ด้วย เออ แล้วก็ดูเก็บ
บ้านบ่ได้พ่น
หาเก็บมองที่มันขาดอีก มองใดบ่ทันได้พ่นก็เก็บไปเบิด เออ นี่เห็นบ่นี่ อืม เนี่ย อ่า เขย่าด้วยเออนี่เวลาพ่นบ่ให้มันเป็นอันนั้นไง นี่ นี่เห็นไหมมันสีบ่เป็น แบบนั้น เห็นเป็นจะบอกแบบนี้นะ บ่เป็นเมื่อให้สอนแล้ว เฮ็ดอายุอายะอยู่นะ
เจ้าคนมาเจ้าเฮ็ดเป็น
เออ
ก็ถือตาข่อยรู้ว่ะ
พ่นตั้งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงพ่นกระจายกระจายคือยังพ่นสีรถอ่ะนะ พ่น พ่นกระจุกนึงเนี่ยมันสิเป็น มันสิไล่
มันไล่ไงไล่จะไล่
เออเอาไล่กับพ่นเอาเฮ็ดจังได
มันเป็นคนนี่คือได้ยายเป็นคนบ่แม่นยาย
อืม
เออ
ให้มันไล่มาหันแล้วเฮือนเจ้าของ
นะฮะมันไล่แบบเอาแบบไล่นั่นแหละสนะ พ่นให้มันเนียนบ่เป็น เออแบบนั้นเวลาพ่นนะ
เออได้อยู่
เอา
คนแต่ตรงมันอาหารทันแหละ
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านดีครับ